สวัสดีครับผมมาเดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น เอ็ม อี แปดสิบ นะครับ ที่เพิ่งมาถึงร้านนะฮะ เดี๋ยวให้ดูสภาพโดยรอบก่อน มีรอยเล็กน้อยนะ ไม่น่าเกลียดนะครับ โอเคเลย สภาพโดยรวมถือว่าสวยนะฮะ นะครับ ประมาณนี้ ด้านข้างก็โอเค สวยสวย โอเค ในที่ผมต่ออะแดปเตอร์เก้าโวลต์นะครับ ก็จะเป็นของทางร้านนะ ตัวนี้ที่ที่ทางทางทางลูกค้าให้มาด้วยนะ จะเป็นตัวนี้นะ เดี๋ยวผมต่อตัวนี้ดูก่อนนะ ที่เป็นของเอฟเฟกต์โดยเฉพาะเลยนะครับเก้าโวลต์ เปิดเครื่อง โอเค มาขึ้นปกตินะครับ เดี๋ยวไล่เช็คทีละปุ่มเลยนะครับ ตัวนี้เป็นโหมดของ manual นะครับ memory ปรับเป็น manual ก่อนนะ เพราะผมจะไล่เช็คทีละปุ่ม อ่า preamp ก่อนเลยนะครับหนึ่งอะคูสติกนะครับเราเลขจะขึ้นหนึ่งนะครับสอง สาม สี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าโอเค มีเก้าตัวนะครับ เลขไม่วิ่งไม่ข้ามนะ gain ศูนย์ ห้าสิบ ร้อยเก้าเก้านะครับ เป็นเก้าเก้านะ ศูนย์เบสห้าสิบ ร้อยนะครับอ่าครบถ้วนนะครับอ่าศูนย์ ค่อยๆไปนะ ห้าสิบ ค่อยเล่นเงินไปนะครับ โอเคเก้าเก้านะครับ triple ศูนย์นะเดี๋ยวนะศูนย์เมื่อกี้มือผมไปโดนตรงนี้ ห้าสิบ ตรงกลางเก้าเก้านะครับครบถ้วนครับ ศูนย์ ห้าสิบ เก้าเก้านะครับโอเคมาตัวต่อไปครับเป็น อี คิว กับ เอฟ ทู นะครับ อันนี้เพิ่งเริ่มจากกันบนนะหนึ่งนะครับปีหนึ่ง สองสามสี่ห้า หกนะครับโอเคครบถ้วนนะครับอ่าไปเลย ศูนย์นะศูนย์ ห้าสิบ เก้าเก้านะครับ ศูนย์ ห้าสิบ เก้าเก้านะครับโอเคประมาณนี้นะห้าสิบโอเค เลขนิ่งนะฮะศูนย์ ห้าสิบ เก้าเก้านะครับ โอเค ศูนย์ ห้าสิบ เก้าเก้านะครับ พวกนี้พารามิเตอร์พวกนี้มันจะเป็น ตัวเลขวิ่งนะก็จะต้องต้องเช็คเช็คเช็คละเอียดหน่อยนะครับ reverb นะครับ ศูนย์นะครับถึงน่าจะถึงประมาณ สี่สิบห้านะ เออ สี่สิบแปดนะครับ โอเค แล้วก็ไปฮอฮอนะสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด โอเค สี่เก้า สี่เก้าประมาณนี้นะฮะ ก็สี่เก้าโอเคครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับเป็นโหมดของ คอมเพรสเซอร์นะครับ อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โอเค ครบถ้วนครับ เหมือนกับที่เดิมพารามิเตอร์นะครับ ตัวแรกนะครับ อ่าศูนย์ ห้าสิบ ร้อยนะครับ โอเค ตัวที่สองนะ ศูนย์ ห้าสิบโอเค แล้วก็ไปร้อยโอเคครับ ตัวต่อไปนะครับศูนย์ ขึ้นมาห้าสิบ โอเค อยู่บนระหว่างกลางๆแล้วกันนะฮะ จะไม่กลางเป๊ะๆนะฮะ ปกติแล้ว แล้วก็ไปร้อยนะครับเก้าเก้านะครับ โอเค ปรับมาไว้ที่เดิมก่อน โอเค มาตัวต่อไปนะครับผม Overdrive Distortion นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โอเคครับผม อ่า ศูนย์ ห้าสิบ ร้อย โอเค ค่อยๆหมุนนะ อ่า ศูนย์ ห้าสิบ หนึ่งร้อย โอเคครับ ตัวที่สองปกตินะ ตัวที่สามเลเวลนะครับ ศูนย์ ห้าสิบ ร้อยนะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นในหมวดของ modulation นะครับ หนึ่ง สอง สาม เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ตัวนะครับ ครบถ้วนนะครับ เลขไม่ข้ามเด้อ ศูนย์ ห้าสิบ หนึ่งร้อยนะครับ โอเค ตัวที่สองนะครับ ศูนย์ ห้าสิบ อ่า ห้าสิบ โอเค ปล่อยไว้นิ่งสักพักก่อนนะ หนึ่งร้อยนะครับ โอเค สุดที่ร้อยนะ ตัวนี้ สุดที่เก้าเก้า ตัวต่อไปเลเวลนะครับ ศูนย์ เร่งมาสักห้าสิบ โอเค เพิ่มไปที่หนึ่งร้อยนะครับ โอเคครับผม เลขไม่ไม่โดดนะฮะ เลขไม่โดดจากจากเจ็ดสิบมาหนึ่งมายี่สิบอะไรนะฮะ ไม่โดดนะฮะ โอเคครับผม ตัวต่อไปเป็น delay นะครับ โหมดของ delay นะครับ หนึ่ง โหมดที่หนึ่ง สอง โอ้ย มือผมไปโดน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่า สิบเอ็ด ตัวนะครับ ร้อยมาดูใกล้ๆโอเค พารามิเตอร์ครับ time ศูนย์ ประมาณห้าสิบนะห้าสิบแล้วก็ เก้าเก้านะครับ ศูนย์ ห้าสิบ เก้าเก้านะครับ โอเค แล้วก็ศูนย์ ห้าสิบ อ่า เก้าเก้าครับผม โอเคครับเลเวลตัวนี้ก็จะไม่ไม่มีเลขนะตัวนี้ มาดูของพี่โดนะครับพี่โดก็หนึบหนึบแน่นๆนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคเรียบร้อยครับตัวนี้ก็ปุ่มพารามิเตอร์ปกตินะครับเดี๋ยวกดเปิดแต่ละอันให้ดูนะกดเปิดปิด โดรนโอเค delay เปิด ก็กดง่ายนะฮะกดง่ายกดง่าย ทีเดียวเลย ปิด ถือว่าสภาพน่าจะมีรอยเล็กน้อยจริงๆนะฮะแต่ว่าเรื่องสภาพภายในผมก็ผ่านนะครับผ่านรับประกันได้ว่าไม่รวนไม่วิ่งแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมให้อะแดปเตอร์ตัวนี้ไปด้วยดีกว่าจะได้ปลอดภัยนะฮะเผื่อไปโดนอะแดปเตอร์ตัวอื่นมันจะไม่เป็นไปตามนี้นะครับ โอเคนะเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมขออนุญาตลองเสียงดูนะครับผมโอเคครับ